สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เรานำท่านมาที่สนามกีฬาสะพานหินศูนย์กีฬาเทศบาลนครภูเก็ตนะครับ เพื่อมาชมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษ ระหว่างทีม FC ภูเก็ตซึ่งจะเข้าทำการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคในระดับดิวิชั่น 2 กับทีม นราธิวาส FC ซึ่งเป็นแชมป์ภาคใต้แล้วก็ได้ครองตำแหน่งอันดับ 3 ของลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้นราธิวาสก็ไปคว้าแชมป์ซุปเปอร์แชมป์ในการแข่งขันที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดพิษณุโลกเมื่อเร็วๆนี้นะครับ วันนี้ทีมนราธิวาส FC หรือเรือกอและพิฆาตเดินทางมาถึงภูเก็ตแล้วนะครับ เพื่ออุ่นเครื่องให้กับทีมสโมสร FC ภูเก็ตซึ่งได้ฉายาว่ากิเลนทะเลใต้ ทีมจังหวัดภูเก็ตของเราก็มีคุณไพฑูรย์ชุติมากรกุลเป็นผู้ประสานงาน แล้วก็มีคุณเอี่ยมถาวรว่องวงเป็นประธานสโมสร มีคุณนฤเบศอายุพงศ์เป็นผู้อำนวยการหรือผู้จัดการทีมนะครับ ที่สำคัญคือทีม ฟุตบอล FC ภูเก็ตเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับกลับจาก โค้ช ชั้นนำของเมืองไทย ผู้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นโค้ชมือทองสมองเพชรหรือขงเบ้งเมืองไทย คืออาจารย์อาจหารทรงงามทรัพย์มาเป็นผู้ฝึกสอนครับสำหรับด้านหลังผมนี้ก็เป็นทีมเชียร์ของภูเก็ต FC ภูเก็ตเรานะครับ ชื่อว่า Storm Rider Gang นะครับ เป็นการรวมพลังเช่นเดียวกับทีมสโมสรต่างๆ ในส่วนกลางชลบุรี FC เมืองทองหนองจอกยูไนเต็ด บางกอกกลาสอะไรต่างๆเนี่ยครับนี่ครับนี่คือ Storm Rider Gang ซึ่งต่อไปเนี่ยจะขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมพลังรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว ในฐานะ Storm Rider Gang ทีมเชียร์ของ FC ภูเก็ตด้วย FC ภูเก็ตเราก็มีโปรแกรมการแข่งขันลงสนามนัดแรกในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับในวันแห่งความรักโดยจะเปิดสนามสุรกุลเป็นเจ้าบ้านรับการมาเยือนของทีมสโมสรพัทลุง FC 14 กุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยนะครับครับ จากนี้ก็ไปพบกับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีม FC ภูเก็ตคืออาจารย์อาจหารทรงงามทรัพย์ครับ ตามมาเลยครับ เราจะไปที่พักนักกีฬาของทีม FC ภูเก็ตครับ นี่เป็นนักเตะ ตัวต่างชาติจากไอวอรี่โคสต์นะครับ จากกาน่าจากไอวอรี่โคสต์ของทีม FC ภูเก็ตแล้วนะครับ การเตรียมความพร้อมของทีมฟุตบอล FC ภูเก็ต ก่อนลงสนามอุ่นเครื่องนัดพิเศษกับทีมนราธิวาส FC หรือเรือกอและพิฆาต ตอนนี้มาพบกับอาจารย์อาจหารทรงงามทรัพย์หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีม FC ภูเก็ตครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็ แมตช์นี้ถือว่าเป็นแมตช์ทดสอบ เราก็อยากให้ทีมที่แข็งแกร่งหน่อย เราจะได้ดูว่าเรายังมีจุดไหนที่จะต้องแก้ไข ครับ
ที่ผ่านมานี้อุ่นเครื่องมากี่นัดแล้วนะครับ
ก็ไม่เป็นทางการนะฮะก็ไม่ค่อยเป็นทางการ แต่ว่า ก็ที่ล่าสุดก็ไปที่ตรังมา
ที่ตรังนี่เราได้รองแชมป์มานะครับ ชนะทีมตรัง FC โดยการยิงลูกโทษที่จุดโทษ แล้วก็ไปชิงชนะเลิศกับการท่าเรือแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นแชมป์ FA ครับ
ครับ
แล้วก็เราแพ้ไป1-5 ได้ตำแหน่งรองแชมป์มานะครับ แต่นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของ FC ภูเก็ตในปีนี้
ครับ ก็เป็นการเรียกว่าก่อนที่เราจะเตรียมทีมเพื่อเข้าสู่การแข่งขันจริงๆ ในวันที่ 14 นี้
สำหรับนักเตะภูเก็ตนี่ดาวเด่นๆของทีมนี่มีใครบ้างอาจารย์ครับ
ของภูเก็ตเองก็จะมีอนุรักษ์
อนุรักษ์เพชรล้วน
ครับ
อันนี้เป็นตัวภูเก็ตเองครับ
ครับ คือนโยบายของเราก็จะใช้ผู้เล่นภูเก็ต แล้วก็ผู้เล่นต่างชาติ แล้วก็ผู้เล่นที่มาจากที่อื่นอีกเป็น3ส่วนด้วยกันก็มีอาลีซึ่งมาจากไอวอรี่โคสต์กับเนเนบี้
เดียดาอารี
ครับ
เนเนบี้ตรา
ครับ
อันนี้จากไอวอรี่โคสต์
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเพิ่งมาอีกคนหนึ่งกระจากกาน่า
ก็ โรเบิร์ตก็เอามาทดสอบอยู่
ครับ
ครับ
โรเบิร์ตซินเวสเตอร์นะจากกาน่า
ก็มีเยาวชนทีมชาตินะฮะมีชาคริต
ชาคริตระกูลปรำ
ครับ
นักเตะภูเก็ตเด่นๆก็คืออนุรักษ์เพชรล้วน
ครับ
ครับผมขอบคุณมากอาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับนักเตะตัวเด่นของทีม FC ภูเก็ตซึ่งเป็น หน่อเนื้อชาวภูเก็ตคืออนุรักษ์เพชรล้วนนะครับ นี่คือเจมส์นะครับอนุรักษ์เพชรล้วนครับ
ครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับร่วมทีมภูเก็ตมาปีนี้เป็นปีที่
ปีที่สองครับ
2ปีที่แล้วผิดพลาดยังไง
ยังไม่ลงล็อกลงตัวดีครับ
ที่ถามนำนี่เพื่อจะนำข้อมูลปีที่แล้วมาเปรียบเทียบนำไปสู่ความสำเร็จในปีนี้ปีนี้คาดหวังยังไงครับ
ต้องแชมป์ครับ
ต้องแชมป์เลยเหรอ ทีมงานตั้งเป้าไว้ถึงแชมป์เลยเหรอ
ครับผม
แล้วก็จากการร่วมงานกับอาจารย์อาจหารทรงงามทรัพย์เป็นไงบ้าง
ครับก็อาจารย์หาสิ่งใหม่ๆมาให้นักเตะเยอะครับ
นักเตะ happy
happy ครับต้องเรียนรู้ต่อไปครับ
ครับผม เครื่องหมาย รองแชมป์สี่เส้าที่ตรังการันตีได้เป็นอย่างดี
ครับผม
นะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ
ทุกคนในทีมมีแต่ความพร้อมสมบูรณ์ดีครับ
ดูแล้วเจมส์น่าจะเป็นพี่ใหญ่เป็นพี่เบิ้มของทุกในทีมทุกคนแล้วใช่ไหม
ก็น้องๆเคารพอะครับ
<laughs> ใช่นะครับ
ครับผม
วันที่14ที่จะเจอกับพัทลุงนี่เรามีความพร้อมมากมายแค่ไหน
ก็นักกีฬาทุกคนตอนนี้ในทีมพร้อมครับ
ทีมพร้อมนะ
ครับผม
วันนี้เจอกับเรือกอและพิฆาตอย่างนราธิวาสเราก็ไม่หวั่นไหว
ครับไม่หวั่นครับ
ไม่หวั่นนะเคยประฝีเท้ากันมาปีที่แล้วผลการแข่งขันเป็นยังไงครับ
สองครั้งครับก็เล่นที่ Phuket พ่าย 1-0 ครับ นาราชนะ 2-0 ที่นารา
อ๋อรวม2นัดเราแพ้ทั้ง2นัดนะ 2-0 กับ 1-0
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับเจมส์ครับโชคดีครับครับท่านผู้ชมครับข้างหลังผมคือ Storm Rider Gang นะครับทีมเชียร์ของ FC Phuket ของเรานะครับนี่เป็นครั้งแรกในการวอร์มเพื่อเปิดตัว Storm Rider Gang ในการแข่งขันนัดต่อๆไปครับเสียงดังข้างหลังเนี่ยคึกคักมากเลยนะครับเอาละครับเราจะให้ดู ทีมงานการเตรียมความพร้อมของทีม Storm Rider Gang ชื่อทีมเชียร์ของ Phuket ของเรา Storm Rider Gang นะครับท่านนะครับ พร้อมที่จะมาเชียร์ทีม FC Phuket ของเราหรือยังจากถลางราวัยกระทู้ป่าตองเทพกษัตรี เมืองใหม่มากันเลยนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับทีม FC Phuket ที่ทีมเชียร์ Storm Rider Gang อ้าวนี่พี่อ้าวเป็นไงครับอ้าวเธอเจ้าโอ้นี่เห็นทุกนัดเลยเนี่ยเป็นไงบ้าง
โอ้ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เป็นทีม Storm Rider ชุด junior
ครับ
ใช่ไหมฮะต้องบอกเชิญชวนนะครับชาวถลางชาวศรีสุนทร
ครับ
พี่น้องเราชาว Phuket ต้องไปเชียร์ Phuket FC นะครับ
ครับมาเตรียมมาพร้อม Phuket วันที่ 14 กุมภา
นัดเปิดสนาม
นัดเปิดสนาม
พลาดไม่ได้ครับ
ครับเปิดตัวทีม FC Phuket แล้วก็เปิดตัวทีมเชียร์ด้วย
ชุดเล็กชุดเล็ก
ชุดเล็กนี่เป็นเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยเอาแล้วครับเรามาพบกับทีมเชียร์
เรียก ฝากนะครับพี่น้องชาวลาวัยนะครับถลางศรีสุนทรแล้วก็เริ่มบอกว่าเชิงทะเล
ครับ
ก็เป็นพี่น้องของชาว Phuket ด้วยกัน
ต้องตามมาเชียร์ต้องตามมาเชียร์
ต้องการมาเชียร์
FC Phuket เราเตรียมพร้อมแล้วในเบื้องต้น
จะบอกว่าผมเป็นหนึ่งในสมาชิกด้วย
เพื่อจะ ถูก <laughs> ได้เลยครับแล้วมาพบกันครับ FC Phuket วันที่ 14 กุมภาพันธ์นัดเปิดสนามที่สุรกุล Phuket ครับ